อย่า อย่าทำแบบนั้น
ทำไมล่ะ
เพราะมันคือการคุกคามทางเพศยังไงล่ะ
แล้วคุกคามทางเพศคืออะไร
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง sexual harassment หรือการคุกคามทางเพศ ว่ามันคืออะไร และมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง Sexual harassment คือการกระทำที่มีเจตนาไม่ดีต่อเพศตรงข้าม หรือเพศเดียวกัน ทำให้ผู้ถูกกระทำรู้สึกไม่สบายใจ วิตกกังวล ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสทางร่างกาย หรือว่าจากคำพูด เอาง่ายก็คือ เป็นพฤติกรรมที่ฝ่ายหนึ่งแสดงออกถึงนัยยะทางเพศ ทำให้เหยื่อรู้สึกไม่ดี ถูกคุกคาม ไม่ปลอดภัย หรือถูกลดทอนศักดิ์ศรีคุณค่าทางความเป็นมนุษย์นั่นเอง ในวันนี้ผมจึงจะมานำเสนอเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศ ด้วยกันอยู่สามข้อ ว่ามีอะไรบ้างถึงเรียกว่าการคุกคามทางเพศ ผมยกตัวอย่างคร่าวๆ ข้อที่หนึ่ง การสัมผัสทางร่างกาย เช่น พยายามใกล้ชิดโดยไม่จำเป็น ตัวอย่างเช่น การแตะเนื้อต้องตัว หรือการโอบกอด เป็นต้น ข้อที่สอง การส่งข้อความในเชิงอนาจาร เช่น เขียนจดหมาย หรือพิมพ์ข้อความในเชิงล่อไปทางเพศ รวมไปถึงการส่งรูปภาพร่างกาย หรืออวัยวะให้แก่ผู้อื่น ข้อที่สาม การแสดงออกทางวาจา เช่น พูดจาล่วงเกินเกี่ยวกับทางเพศ เล่าเรื่องตลกเกี่ยวกับเพศ พูดถึงสัดส่วนบนร่างกาย หรือพูดเล่นคำที่เกี่ยวกับเรื่องทางเพศ เป็นต้น ทั้งหมดนี้คือการกระทำที่ผิด หรือการกระทำที่เข้าข่ายล่วงละเมิดทางเพศ ตามมาตรา สามเก้าเจ็ด กล่าวไว้ว่า บุคคลใดที่กระทำรังแกหรือข่มเหงผู้อื่นได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญ อาจต้องรับโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับไม่เกินหนึ่งพันบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ